อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ tsxbyastronize นะครับได้เวลานะครับปั้นนางสนมใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับคือจริงๆก็เล่นมาเปิดไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เวลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะฮะ อันนี้เป็น ไอ ดี แบบนะครับเอามาเดินเล่นสวยๆเฉยๆครับอยากปั้นน้องเสี่ยวจินครับเพราะว่าแม่นางเสี่ยวจินเนี่ยมีออร่าเทพๆครับแล้ววันนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะครับ คูณสามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือสล็อตขุนพล EXP นะครับแล้วก็เนี่ยเราก็เก็บฟรีมาได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบอันนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นี่กดกันเดือดมากเลยครับแล้วเหมือนมีคนได้แจ็คพอตไปแล้วนะเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เนี่ยแจ็คพอตยี่สิบเจ็ดล้านนะครับ ก็เราจะรอไหมถ้าเรารอเนี่ยก็จะมีคนปั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอตัวสล็อตตัวนี้ครับมันเป็นรวมกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับถ้าเกิดมีคนกดเนี่ยโบนัสมันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ นะตอนนี้ห้าล้านกับห้าร้อยนะครับเดี๋ยวเรารอดูสักแป๊บหนึ่งจะมีคนกดมา นี่ขึ้นมา เจ็ดพัน แล้วนะครับ เนี่ยทุกครั้งที่เราปิดนะมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเห็นปะ อันนี้คือสะสมใหม่แล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนได้แจ็คพอตไปแล้วยี่สิบเจ็ดล้านได้ครับประมาณยี่สิบเจ็ดล้านก็ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะกดใส่ตัวของเสี่ยวจินนะครับเพราะว่ามันกดใส่ตัว อ่าตัวที่เป็น จุติสองไม่ได้นะครับถึงจะไม่อ่าสมมุติว่าอันนี้มันออกลบอยู่ใช่ไหมมันไม่ได้ใช่ไหมถ้าเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับก็คือได้แค่ขุนจุติหนึ่งนะครับเนี่ยหวังอี้ไม่ได้นะครับเห็นป่ะขุนพลจุติสองไม่สามารถเลือกได้นะครับ ก็ได้โอกาสของน้องๆที่นะครับ นะฮะเล่นใหม่นะครับจะปั้นให้ขุนพลจุติสองไวๆนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่จะมากดแม่นางเสี่ยวจินกันครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันคงไม่ใช่ของเราหรอกครับแป๊บๆขึ้นมาห้าล้านหกเลยเห็นไหม นะครับกดมาที่เสี่ยวจินนะครับพี่ล็อกเสี่ยวจินไปยังวะเมื่อกี้ อ่าโอเคเสี่ยวจินไม่ได้ออกรบเป็นชวินไฉนะครับได้เลยนะครับสุ่มทีละสิบเลยนะครับคืออ่ะเดี๋ยวสุ่มทีละหนึ่งก่อนละกันละสิบครั้งอ่ะมาดูครั้งแรกกันดีกว่าครับ ดูครั้งแรกกันนะครับสำหรับ เสี่ยวจินตอนนี้เสี่ยวจินเวลห้าสิบนะครับจะได้สักกี่เวลนะครับกับหนึ่งร้อยสิบอันนะครับมาดูกันครับไป โอ้แสนสอง อ่าสี่หมื่นคูณสามนะครับหนึ่ง นะครับสอง โอ้โหอันนี้กากครับสาม โอ้โหห้าหมื่นโอเคอยู่สี่ เจ็ดหมื่นขยับขึ้นไปนิดนึง ห้า โอ้โหสามหมื่น หก อันนี้เยอะครับเห็นหลอดกระตุกเลยนะ เจ็ด นี่ขึ้นเยอะอยู่ แปด โอ้ สามหมื่น เก้านะครับ สองหมื่น สิบนะครับ โอ้ก็ขยับมาไกลอยู่เหมือนกันนะเหลือหกสิบแล้วนะครับตอนนี้นะครับมาดูทีนี้เราจะกดทีละสิบเลยนะครับเราเหลือทั้งหมดหนึ่งร้อยแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ไปสิบเป๊ะๆนะฮะเรานับอยู่ <laughs> อ่ะเหลืออีกร้อยหนึ่งครับ นะครับอีกร้อยหนึ่งเนี่ยจากเวลนะครับ หกสิบครับจะได้เท่าไหร่ครับมาดูครั้งแรกครับสิบครั้งครับป้าย let's go ตึม หูไม่มีหลักแสนเลยครับได้มาเจ็ดเลเวลนะครับสิบอันนะครับมา หกสิบเจ็ดจะไปเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบห้าเลยอะแสดงว่าได้เยอะอยู่ครับมีสี่แสนครับนี่ไง จากหกสิบเจ็ดกระโดดขึ้นไปเจ็ดสิบห้านี่แปดเลเวลฮะ เจ็ดสิบห้าครับ ได้สักแปดสิบห้าทีวะ โอ้โหได้สามเวลครับ <laughs> เกลือ นะครับเจ็ดสิบแปดครับจะไปเวลไหนครับโอ้เจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบเก้านะนิดนึงครับ จะไปเวลไหนครับมาดูครับเก้าสิบเจ็ดเยอะเยอะเยอะ สองล้านห้านี่ครับมาแล้วครับ สองล้านห้าคูณสามก็เจ็ดล้านห้าครับเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนี่เจ็ดล้านห้าแสน EXP ครับพุ่งๆครับ เออพุ่งๆเลยฮะ เวล กระโดดแบบ เหลือหกสิบอันแน่ นะครับได้สักเวลร้อยสี่สิบอะร้อยสามสิบไม่ถึงหรอก <laughs> เออร้อยยี่สิบก็น่าจะเหนื่อยแล้วมาอีกสิบครั้งนะครับสำหรับ แม่นางเสี่ยวจินนะตอนนี้เก้าสิบเจ็ดแล้วครับ เก้าสิบเก้าครับโอ้โหสิบครั้งนี้ได้เท่าไหร่เหลืออีกห้าสิบ แม่ไม่มีแบบมีแสนหนึ่งนะสามครั้งก็สามแสน ไปต่อครับ เก้าสิบเก้าครับร้อยสามครับขึ้นมาอีกสี่เวลครับรอบหนึ่งก็ประมาณสามเวลสี่เวลนอกจากได้แจ็คพอตแหละ หรือว่าแบบได้แบบโหดๆแบบเมื่อกี้ครับสองล้านห้าทองแดงสามอันอะไรเงี้ย กดหยุดด้วยครับหยุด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 นี่ไงมาแล้วกดหยุดเลยอ่ามันต้องงี้ร้อยสิบสามครับอ๋อเราต้องใช้กดหยุดแล้ว เขามีให้หยุดหยุดหยุดเลยหยุดเลยไม่ต้องไปไกลเย็ด เย็ดได้อีกสองแสนได้หกแสนครับเออรู้แล้วเราต้องกดหยุดไว้ ใกล้หมดแล้วครับหยุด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 แม่ ไม่จริงหรอกมันหลอกลวง <laughs> เราเนี่ยหลอกลวงตัวเอง นะครับ ว่าหยุดแล้วจะได้เยอะ อ่าได้สองแสนสองแสนสองอันโอ้โหกล่องดำมาเพียบเลยนะครับ ก็เวลร้อยสิบแปดแล้วครับมีสักทีไหมโอ้หมดแล้วครับ โอ้จากเวลสามสิบ กว่ากว่าสี่สิบนะครับสี่สิบประมาณสี่สิบ สี่สิบสี่สิบสี่สิบหรือห้าสิบวะขึ้นมา เลเวลร้อยสิบแปดนะครับก็ถือว่าถือว่าเยอะอยู่นะถือว่าเยอะอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นคูณสามก็เกิดใครได้แจ็คพอตก็โชคดีไปอย่างที่บอกครับคนที่ได้ไปก่อนหน้านี้น่าจะโชคดีมากๆเลยยี่สิบกว่าล้านนะครับกดกันคงมือหงิกน่าดูครับ เออเพราะว่าพอรีเที่ยงคืนปุ๊บเขาก็แย่งกันกดแหละ นี่เลยมาครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ถึงเพิ่งมาอัดคลิปนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นเกมนี้นะครับ tsxbyastroniz ครับลองเข้ามาเล่นกันได้ครับ ยิ่งวันนี้เนี่ยน่าเข้ามากเลยนะเออไปหามาจัดสักนิดสักหน่อยนะครับ เอาทองนะครับ มากดยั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 ดเนี่ยแป๊บเดียวจุติสองแล้วก็ไปเก็บเวลกันชิวๆได้เลยครับ นะฮะก็โอเคครับ จบคลิปนี้นี้แล้วกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ